สวัสดีครับ
ดีค่ะ เย่
วันนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ เนื่องจากว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาให้เรารีวิวอะไรครับน้องหลิน
อะไร จักรวาลหุ่นยนต์ซุปเปอร์เซนไตค่ะ
เดี๋ยวเราเอามาให้ดูว่าตอนนี้เขาส่ง product อะไรกันมาบ้างนะครับ นี่เลยอย่างแรกเลย อันนี้นะครับก็จะมีสมุดอ่ามีขนม
เอ อ
นี่คือขนมและสมุดนะ ราคายังไงเท่าไหร่บอกก่อน ก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าทุกคนก่อนจะติดสะสมข้างในมันต้องมีราคาแน่นอน
นี่บอกก่อนเลยว่าหลินน่าสนใจอ่าช็อกโกบอลมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้นะเป็นยี่ห้อของอนิเมตอ่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทีม Animate Group นะครับแต่จำหน่ายโดย Kingdom Come นะครับ
งั้นหลินขอรีวิวตัวแรกเลยของเรานะคะ อันนี้เป็นชุดสมุดบวกกับขนมซีเรียลช็อกโกบอลนะคะ ก็เซตนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวหลินขออนุญาตแกะข้างในดูก่อนนะเซตนี้
อ่าดูข้างในก่อน
ว่าเขาให้อะไรมาบ้างเซตห้าสิบบาทของเรา นี่ อันนี้เลยช็อกโกบอลนะ มีบอกพลังงานด้วย แล้วก็มีให้อะไรอีกไหมอ่า มีนี้ด้วย นี่นิเมตในตำนาน ในตำนาน วงเล็บในตำนาน ที่เขาให้มาในกล่องบล็อกนึงอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะมีตัวสติกเกอร์ให้มาด้วย อืม แล้วก็มี number อยู่ข้างหลังนะคะ
แต่ว่าขนมเนี่ยต้องบอกก่อนถ้าขนมอันนี้ก็จะเป็นแบบช็อกบอลนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ช็อกบอลอ่ามาดูของตัวสติกเกอร์ดีกว่า
อ่า
ไฮไลท์ของพวกเรา ไฮไลท์ของนักสะสมเลยดีกว่า เขาจะอาจจะแบบโยนขนมทิ้งแล้ว แล้วเขาก็จะมาดูตรงนี้แล้ว
ในหนึ่งกล่องจะมีสติ๊กเกอร์ยังไงบ้างนะครับ
ในหนึ่งกล่องแบบนี้เขาให้สติกเกอร์มาทั้งหมด สิบสอง ใบนะ สิบสอง ใบ อ่ะ เปิดมาปุ๊บ โอ้โห มา มาเป็นขบวนการเลยครับ อันนี้มาเป็นตัวแบบนี้ นี่เดี๋ยวดูตัวเดียวกันเลย แล้วก็มีวิป glitter อยู่ตรงอกด้วยวะแล้วก็จะมีใบนี้ด้วย
อืม
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใบเลเซอร์ที่เขาเอามาให้ด้วย
ในหนึ่งกล่องเนี่ยที่คุณซื้อมาจะได้เลเซอร์หมดสี่ใบ
อืม
ได้ใบธรรมาทั้งหมดแปดใบ
ชัวร์เปล่า
นี่ไง
เขาให้แบบชัวร์ๆเลยใช่ไหมเลเซอร์ยังไงก็ต้องมี ยังไงให้ตายยังไงคือต้องมีสี่ใบ พอจบในส่วนของไอตัวสติกเกอร์แล้ว นี่นี่เขาก็จะให้ตัวสมุดมา สมุดมาเขาให้ อ่า อันนี้เป็นโปสเตอร์นะฮะ โปสเตอร์ใหญ่ๆอย่างนี้เลย
อืม
โปสเตอร์นี่เขาไม่ได้ให้มาแค่แบบเดียวนะคะ เขาจะให้มาทั้งหมดสี่แบบด้วยกัน
อืม
โอ้แล้วนี่คือแบบแน่นๆน่ะขบวนการทั้งขบวนการนู้นโปสเตอร์นี้คือเขาครบ สี่สิบห้า เลยนะ คุณเก็บอันนี้คือจบใส่กรอบแล้วก็แขวน แน่นอนนะคะสำหรับนักสะสมสติกเกอร์เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ให้แบบว่าสะสมไปแล้วคือจบๆใช่ไหมตั้งแต่ยุคพีโบแล้วคือสะสมครบเนี่ยเขาก็จะมีแถมนะคะ
อ่า
box set อี เอ็กซ์ เนี่ยแล้วก็ box set แบบสองแบบให้เลยนะคะเป็นการ์ดชุดพิเศษ
ครับผม
สามสิบสอง ใบ
อื
นะ มีแบบนี้ด้วยสะสมอ่าสติกเกอร์ธรรมดาครบสองเล่มนะก็จะได้รับชุดนี้ไปสุดยอดการ์ดที่มีเฉพาะนักสะสม
ม อืม
เออ แล้วก็จะมีแบบนี้ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าตัวสะสมสติกเกอร์เลเซอร์ครบหนึ่งเล่ม
ทั้งหมดเนี่ยให้ดูก่อนสองร้อยสี่สิบนะครับแบบนะครับผม อ่า
โอ้โห
ยังไม่จบแค่นี้ครับน้องหลิน
ครับผม
อ้าวหลินรีวิวสมุดแล้วมารีวิว product ตรงเกี่ยวกับสินค้าตรงนี้หน่อย
อ่ะ
ตรงนี้นะครับมันจะมีแบบแรกเลยอันนี้นะครับเป็นแบบลังหนึ่งลังนะครับในราคาเท่าไหร่ครับน้องหลิน
อืม อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท
นี่เลยครับถ้าซื้อหนึ่งลังนี่เลย
เฮ้ย มันแตกต่างกันมากเลยนะเว้ย ดูดิ
นี่เลยครับนี่
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูกล้องนี้ละกันว่ามันแตกต่างอะไรกันบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยคือมันจะมีความแบบว่าวิบวับหน่อยนึง เห็นไหมมีความแตกต่างกันตั้งแต่ฟอนต์ยันนี่เลย เนี่ยเห็นไหมฟอนต์แดงฟอนต์ขาว
พูดง่ายๆว่าสวยกว่าครับแต่ต้องซื้อเป็นลัง
ลังเท่านั้น
นะ อ่าอย่างที่สองต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นบล็อกซื้อหนึ่งบล็อกนะครับนี่เลยหนึ่งบล็อกนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
อืม อ่าสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
อ่านี่คือสองร้อยสี่สิบบาทนะ
ใช่แบบ อ่าชิวๆแบบไม่ต้องแบบครบก็ได้เดี๋ยวไปหาเทรดเอา
แต่อันนี้คือซื้อตอนเป็นกล่องนี้นะอ่าอย่างสุดท้ายคือซื้อแบบกล่องอ่าแบบนี้
อืม กล่องเล็ก มินิมินิน่ารัก
อันนี้กล่องละยี่สิบบาทนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวการจะมีการจัดจำหน่ายนะครับในเพจนะครับและที่สำคัญจะมีจัดจำหน่ายในแมคโครด้วย
โอ้มีแมคโครแล้วเหรอโหไปไกลไปไกล
ใช่ครับ ลองไปติดตามดูนะว่ายังไงแต่ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาเปิดว่าอันนี้เราจะได้กี่ใบเลเซอร์กี่แบบ
อันนี้ไฮไลท์เลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะสองกล่องนี้กันไป
ไปค่ะ
นี่นะเวลาแกะเนี่ยจะคิดถึงเหมือนสมัยก่อนเนี่ยกล่องละห้าบาทซื้อได้ทีละกล่องในหนึ่งซองเนี่ยชัวร์ๆแล้วอย่างที่หลินพูดนะครับก็จะมีอ่าเลเซอร์ให้สี่ใบแน่นอนนี่เขาจะให้อย่างนี้เลยสี่ใบนะครับเลเซอร์สี่ใบแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีทำใบธรรมดาแบบนี้ให้เจ๋งว่า
ขนม อยากแบบได้แบบนี่ชมพูชมพูลินชอบสีชมพูกับสีเหลือง
มาเราลองแกะกันเพื่อจะได้เทียบกันว่าอาถ้าดับเรียกเทียบว่าอันไหนมีไม่มียังไงนะว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูมาดูของพี่โบได้ปึกขนาดนี้นี่ดูเลยนี่เลยได้นะนี่คือสองกล่องได้เลเซอร์ประมาณนี้
สอง ของลินนะฮะ ได้เป็นใบธรรมดานะ ฝั่งนี้ก็ความหนาก็พอๆกันนะเนี่ยเอาจริงๆแล้ว
มาเทียบกันดูเนาะ
นี่อาจจะหนากว่านิดหน่อยเพราะว่าเป็นใบธรรมดาอะ
เดี๋ยวเราจะเอาสองปึกนี้นะครับมาลองติดกัน
เตาะกันโป๊ะ
อ๋ออะไรอะเคลียร์ดิอ่ะเดี๋ยวเราลองมาติดกันดูนะว่าเนื้องานเป็นยังไงติดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดกันป่ะ
Clock up.
Clock over.
A few moments later.
แปะเสร็จแล้วนะครับ
เอาใบแบบธรรมดาก่อน
อ่า
นะนี่เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆเปิดนี่นี่เปิดออกมาก็จะแบบว่ารวมๆนะคะ
อ่า
ก็จะมีบอกด้วยนะว่าขบวนกงขบวนการอะไรก็มีแนะนำด้วยนะเดี๋ยวจะเปิดเยอะไปจะเป็นการสปอยคนดูนะคะต้องให้ทุกคนอ่ะมาซื้อแล้วก็สะสมเอง
อันไหนครับ มีไงบ้างเอ่ยไหนขอดูหน่อย
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูแบบสุดท้ายเลยละกันนี่
โอ้โห
อันนี้เลยรวมสี่หุ่นยนต์รบหลักของขบวนการพิราเมนเจอร์
อ่า นะครับ
นะเนี่ยมันมีแนะนำหุ่นยนต์แต่ละตัว
นี่ขออนุญาตนะครับน้องหลิน นี่เลยมาดูหน้าแรกกันเลยนะครับ มีแบบเลเซอร์นะครับ อ่าหลินเปิดหน้าเทียบกันเลย ผมบอกให้เลยว่าเล่มเลเซอร์เนี่ยน่าเก็บกว่านะครับ ดูเนื้องานแปะแล้วโอ้โหสวยมากนะครับ ธรรมดาก็สวยนะครับ อันนี้สวยกว่า
ใช่
นะ
ใช่
นี่โอ้โหดูดิหน้าสุดท้าย นี่รวมหุ่นกันเลย สวยๆเลย
วิบวับวิบวับนะ
นะนี้ชอบมากนะครับ บอกให้เลยว่าเป็นเลเซอร์นี่สวยจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาแปะแล้วตอนนี้โปสเตอร์เนี่ยมันมีกี่แบบรู้หลิน
อืม มีกี่แบบครับ
มีทั้งหมดสี่แบบครับ สามแบบมาจากการสุ่มเล่มนี้
อ่ะฮะ
ส่วน
สามแบบคือคุณจะได้มาจากเล่มนี้แน่นอน
อ่า อีกแบบหนึ่งมาจากเล่มนี้
นี่
อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ
เล่มนี้ ที่คุณซื้อยกลังอะฮะ
ครับผมมา
อืมเอาแบบธรรมดาก่อนมาสามแบบ
อ่า ธรรมดาสามแบบก่อน
นี่สามแบบแกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ตรงหน้ากล้องละกันนะ
อ่าฮะ
นี่สามแบบก็จะเป็นอันนี้แบบแรกหลิงโชว์แล้วที่เป็นตัวอย่างนะคะก็คือรวมทั้งหมดทั้งสี่สิบห้าขบวนการเลยนะจ๊ะแล้วก็อันนี้หลิงขอโชว์แบบที่สองเลยละกันอ่าอันนี้เหล่าซุปเปอร์เซนไตนะคะนี่คือบอกเลยนะใส่กรอบคือสวยมาก
ใช่
อ่าแล้วเอามาดูอีกลายหนึ่งดีกว่าอันนี้เป็นชุนเป็นชุน <laughs> เป็นหุ่นตัวแรกๆเลยนะจ๊ะ
อ่าล่ะสำหรับอ่าถ้าใครซื้อยกลังนะครับ
ยอด
แล้วมีสมุดแถมนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะแถมโปสเตอร์ที่เป็นหน้าเป็นเลเซอร์นะ
อือฮึ
นี่อันนี้เลยนะครับ
นี่
นี่ก็จะมาพร้อมคู่กับแบบนี้เลย
อันนี้คือจะเป็น
เป็นรูปสัญลักษณ์ของเซนไต
ของแต่ละภาค
ใช่ครับผม
อืมมาครบสี่สิบห้า
นะนี่เลยแบบนี้เลยนะครับ
สุดยอด
สวยครับ
ลินอธิบายก่อนว่าแรกเล่มนี้สองเล่มก่อนว่าจะได้อะไร
นี่เลยครับเดี๋ยวบอกโอ๊ยเขาไม่ต้องมานี่ส่งให้ดูเลย
นี่อ่ะมีของจริงอยู่กับมือแล้วค่ะอันนี้นะคะเป็นตัว box set ตัว อี เอ็กซ์ นะคะ
ครับผม
หนึ่งชุดอย่างนี้จะมีสะสมแบบเลเซอร์ครบหนึ่งเล่มก็จะได้รับไปเลย
นี่เลยครับ แบบเลเซอร์เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
Collection ดี เอ็กซ์ นะ
นะ
เป็น box set เลยอันนี้บอกเลยว่าอลังการมากหรือหรือหรือถ้าใครมีแต่แบบธรรมดาก็สะสมให้ครบธรรมดานะคะแบบธรรมดาสามเล่มก็ไปแลกได้
อ่า นี่เลยก็จะได้แบบนี้นะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแรกก่อนดีกว่านะครับ
เอากล่อง อี เอ็กซ์ ก่อนละกัน
อ่ะมา
นี่คอลเลกชันเขาซึ่งหลายๆคนที่สะสมเกี่ยวกับซุปเปอร์เซนไตเนี่ยคือจะต้องอารังกิดกราดดืนนี่เลยการ์ดทั้งหมด สี่สิบสี่ นี่เปิดออกมาปุ๊บให้ใส่การ์ดลงไปได้นะคะเป็นเหมือนแบบคอลเลกชันใส่การ์ดของเขา
ใช่แล้วมีการ์ดด้วย
อ่าให้ดู นี่การ์ดเขาก็มีให้ทั้งหมดเลยนี่อ่ะให้ดูตรงนี้ละกันนะคะเป็น box set นะทั้งหมดที่เขาให้มาเนี่ยก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลยทั้งหมดให้ดูเลยดีไหมเพราะยังไงก็ต้องเห็นอยู่แล้ว
อ่า
นี่สวยไหมพี่โบ
สวยมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าครบนะมีทั้งหมดสี่สิบห้าแบบนะจ๊ะ
อ่า นะ ยังไม่พอหลินเหมือนกับข้างใต้มันก้องแก้งก็มีอะไรอยู่หลินดูนะครับ
นี่มีใบนี้ มีอะไรอะคะเฮ้ย
นี่เลย
นี่เขา นี่เขาให้มาเป็นในเซตเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้จะอยู่ในกล่องด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า
นี่ นี่ มีทั้งหมดอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีทั้งหมดสี่สิบห้ากระบวนการเรียบร้อยแล้ว
อ่านะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีอ่าส
อ่ะ
special rare card นะครับมัน
Special Rare Card นี่น่าจะเป็นสุ่มป่ะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นเขาบอกอยู่เนี่ยสาม Special Rare Card นะคะแล้วก็จะมีแบบเป็น ยู อาร์ ดี เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาร์ นะเรามาดูกันว่าเราจะได้แบบไหน
อ่าลิ้นเปิดจากซองเล็กก่อนเป็นยังไง
นี่เปิดซองเล็กแล้วกันนะต้องลุ้นใช่ไหมเนี่ย
ลุ้นครับ
หนึ่งสองโป๊ะอ้าวยังหนึ่งสองหันมา
โอ้โห
นี่เอช พี นี่เก้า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 เยอะเหลือเกิน
นะครับ
นะคะเป็นซูเปอร์เซนไตนะจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวพี่โบแกะอันนี้นะครับโอ้โหต้องระวังหน่อยนะครับรู้สึกว่า
สวยมาก อันนี้เอาไปใส่ในสมุดได้เลยเนี่ยดูดิใส่
อ่าเดี๋ยวคนต้องอยากรู้ในซองต้องมีอะไรนะครับจะได้สะสมได้ครบนะครับ
อืมสวยอ่ะเอามาเล่นนะพี่โบเรามาเล่นเขี่ยการ์ดกันนะ
อย่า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 
<laughs> คนดูบอกว่าอยากท้าแข่งกันเลยทันที
อ๋อเขามีแบบนี้ด้วยนี่เลย
ขออนุญาตนะคะ
นี่เลยกล่องครับเป็นกล่อง
เป็นกล่องกล่องแบบปกติไม่มีอะไร
กล่องปกติเลยนี่
อ๋อเหมือนแบบใครที่แบบว่าเหมือนหยิบกล่องมาได้เนี่ยคือกล่องแบบนี้แบบไม่ยับนะเอาแถมมาให้ด้วยแบบให้อยู่ใน
อ่า เพื่อไว้สะสมนะ
ใช่อาจจะแบบบางคนแบบเฮ้ยอันนั้นฉันแกะออกมามันมีรอยยับนิดนึงแล้วก็สะสมได้อันนี้ก็คือเราก็ได้ตัวนี้มานะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบ ยู อาร์ หรือว่า เอส อาร์
อ่าในหนึ่งกล่องก็จะมีประมาณนี้นะที่สะสมครบแบบธรรมดาแบบหนึ่งเล่ม
อ่ะ อันนี้คือแบบหนึ่งเล่มนะคะได้แน่นอนอ่ะเราออกไปแล้วเราไปดูเล่นแบบ ดี เอ็กซ์ Set ดีกว่า
มา
อันนี้นะคะ Bogo Laser Collection
อ่า
ซึ่งบอกเลยว่าคุณจะต้องนำใบ เลเซอร์หนึ่งเล่มไปแลกเนี่ยในการเอามาแลกเล่มนี้เลยหนึ่งเล่ม หรือถ้าเกิดสมมติว่าใครหาสะสมใบเลเซอร์ไม่ได้
นะ
ทางเขาก็ใจดีเหมือนกันก็คือแค่สะสมแบบเล่มธรรมดาสามเล่มนะก็ไปแลกได้นะเปิดแล้วนะคะ
อืม บอกเลยเป็นยังไง
มาหนึ่งสองสามนี่ก็คือแบบโกเลเซอร์นะคะพร้อมกับใบทอง ขอบทองเลยนะ
อ่า อันนี้จะเป็นขอบทองนะครับอ่ะขอดูตัวอย่างแบบเล่มเมื่อกี้ดูว่าความแตก
อืม อันนี้เปิดมาก็ไม่มีอะไรมากอ่ะเปิดให้ทุกคนดูเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะคะเผื่อใครสงสัยอ่ะ ไปดูตรงขอบทองดีกว่าอ่ามีทั้งหมดสี่สิบห้าเหมือนเดิมสี่สิบห้าใบ
ใช่ครับ
ตามนี้นี่เว้ยนี่คือจะแบบพิเศษกว่าคือมันจะเป็นขอบทองแล้วคุณสังเกตพื้นหลังเขาสิ ว่าพื้นหลังเขานี่คือมีความวิบวับมากเลย สำหรับ กระบวนการแต่ละ แบบที่เขา ให้มานะนี่ครบเลยนะเนี่ยเอาจริง ก็จะประมาณนี้ให้ดูแบบผ่านๆดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะแบบเอ๊ะเหมือนถูก spoil แล้วไม่อยากเก็บปิดก่อนอ่ะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีอะไรอีกบ้าง
อ่า อันนี้นะครับเปิดด้านหลังมาครับน้องหลิน
อ่ะมีด้านหลังอ่ะแน่นอนว่าเขาจะมี special rare มาให้ นะน
อ่า
ี่
อ่าซองนี้นะครับอันนี้ไม่แกะแล้วนะเพราะว่าอันนี้ก็คือจะเป็นซองอย่างนี้นะครับซองลักษณะแบบนี้คือซองกล่องนะครับไม่แกะ
ซองกล่องอ่ะเหมือนเดิม
อ่าจะเป็นกล่องอันนี้ผมไม่แกะแล้วอ่า
อือฮึ
อันนี้มาดูการ์ดกันนะว่าจะได้การ์ดแบบไหน
ถ้าเป็นการ์ดแบบลายดีๆเราก็จะได้แบบ อืม เปิดมาบ้างโป๊ะอ่ะยังอืม นี่ค่ะซุปเปอร์เซนไตน่าจะเหมือนกับเมื่อกี้ปะ
อ่าใช่ครับ
เหมือนใบเหมือนกันเลยปะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนขอเอา
ขอดูหน่อยขอดู
อ่ะไม่เหมือนอ่ะอันนี้ใบที่เราเปิดนะคะก็ดูขอบเลยว่าขอบมันจะทอง
อืม
แบบนี้เลยนะถ้าเกิดแบบอ่ะอันนี้เปิดจากกล่องธรรมดามันก็จะเป็นใบธรรมดาที่มีความวิบวับปกติทั่วไปนะคะมา
อ่า นะก็จะประมาณนี้นะเอาล่ะเมื่อกี้ก็ดูความแตกต่างทั้งหมดไปแล้วนะครับทั้ง
ครับผม
box set พิเศษ box set ธรรมดานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอาล่ะทุกคนก็ต้องอยากรู้ว่าอันนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับที่อย่างแรกเลยนะครับขึ้น
อืม
คิว อาร์ code ได้ก่อนเปิ้งเอาไว้ถามในออนไลน์นะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองนะครับหน้าร้าน Kingdom Come เลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นงานที่แบบว่าน่าสะสมมากนะครับ
มากๆสวยงาม
นะครับ ถ้าใครยังไงก็ลองไปติดต่อกันดูนะครับใน คิว อาร์ code นั้นเลยนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ Anime Go เย่
ครับผมเอ อนิเมะ
นะครับตอนหน้าไปเลยมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย